สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำพุงปลาแซลมอนทอดกรอบทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบินะคะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ หากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี เกลือป่น วาซาบิ ผักชี กระเทียมพริกขี้หนูสวนสีเขียว มะนาว แป้งทอดกรอบ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำต้มสุก ที่ขาดไม่ได้เลยพุงปลาแซลมอนนะคะ วันนี้เราใช้ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ วันนี้เราซื้อมาจากแม็คโครล้างทำความสะอาด ตอนล้างเนี่ยเราก็เคล้าเกลือเพื่อให้ลดกลิ่นคาวนิดนึง แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมติดตามบนแฟนเพจเสือหิวด้วยนะคะ พุงปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเคล้าเกลือก่อน เพื่อให้มีรสชาตินะคะ เราจะเคล้าเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ เกลือป่นประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ไม่เยอะ เพราะเดี๋ยวเราทำทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบิ คลุกแป้งทอดกรอบเลยค่ะ แป้งทอดกรอบ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ ให้เคลือบที่ตัวพุงปลา ตั้งกระทะเตรียมไปทอดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่น้ำมันเยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะในการทอด น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ สังเกตจะมีฟองอากาศขึ้นมา เดี๋ยวเราเอาพุงปลาแซลมอนลงไปทอดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะลงไปทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกแป้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงไปทอดเลย ลักษณะนี้ค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟอ่อน เดี๋ยวจะอมน้ำมัน ทอดให้สีเหลืองประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ เดี๋ยวเรามาทอดต่อให้หมดเลยค่ะ เอาไปพักไว้ในกระดาษซับน้ำมันนะคะ หลังจากทอดปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบิกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมปั่นน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ผักชี กระเทียม พริกขี้หนูสวนเม็ดใหญ่สีเขียวค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำปลา ใส่น้ำปลาไปสองช้อน น้ำตาลปี๊บ เราใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนค่ะ น้ำต้มสุก เราใส่ไปประมาณสี่ช้อน มะนาวค่ะ มะนาวเราเตรียมไว้หนึ่งลูก บีบลงไปเลย เราปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติข้างนอก วาซาบิค่ะ วันนี้เราซื้อมาแบบขวด วันนี้วาซาบิเราจะเป็นแบบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราใส่หนึ่งช้อนก่อนนะคะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเผ็ดมาก ปรุงแล้วชิมรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบิของเราแน่นอนต้องมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีกลิ่นฉุนของวาซาบิด้วยนะคะ ทานแล้วต้องขึ้นจมูกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พุงปลาแซลมอนทอดกรอบ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบิรสแซ่บก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ